เห็นปะ
โชว์ก่อน นี่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทะภานะครับ แล้วก็ช่องพิมรดา 365 นะครับมื้อนี้กสิมี เมนู ถือว่าเมนูพิเศษอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็คือว่า เป็นเมนูลาบหมูลาบดิบแล้วเอามาคั่ว เป็นเมนูลาบคั่วนี่ได้มาจากตลาด เนาะแวะตลาด นะครับแล้วก็เป็นตลาดสดรวมมิตรเท่านั้นแหละ นะมีสินค้า หลากหลายอุปโภคบริโภคมีอาหารมื้อนี้ก็ได้เมนูนี่ครับเนี่ย ลาบคั่วผู้ใดอยากได้ก็แวะเด้อตลาดนัดตลาดร่วมมิตรนะครับนอกนั้นก็สิมีนี่มาน้ำหมูเนี่ย หมูปิ้งให้อาจารย์พิมพ์เนี่ยหมูปิ้งกับร้านตาท่อนไก่ย่างนะครับกับข้าวเหนียว นะครับมาเบิ่งผักแอมเนาะก็สิมีนี่บัวได้ นะมีบัว
ร้านแม่
นี่ มีพริกนี่ครับพริกพริกพริก
ร้านยาย
นี่เขาเอิ้นว่าถั่วพู ถั่วพู โอ้นี่หลายคักใบชะพู นี่มียอด ผักไส้ นี่ มีสะเดามาเล่
คนไทยเรียกผักไทยว่ามะระไงใช่ปะ
มะละขี้นกนี่มีสะเดามาเล่นี่ แล้วก็มีนี่สุดยอดเลยนี่
อือฮึ
นี่ผักอีหยังก็เคิ้นอีหยังผักติ้วแน่รู้อีก
ผักติ้ว
<laughs> เคิ้นผักติ้วครับพี่น้องครับมาบ่านี้มากินน้ำกัน อาจารย์พิมพ์เพิ่นก็กิน นี่ละหมูทอดน้ำกัน ฟังเพลงก็เบาได้ละ
อันนี้ก็กินลาบกินอยู่ค่ะลาบสด อืม พริกบด อร่อยมาก ขอข้าวเหนียวสักปั้นได้ปะ ถ้ากินหมูปิ้งต้องข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ อร่อย
มามามา
ขันคอเพราะว่า กินพริกโดด หอม
พริกอ่ะเขากินปุ๊บมันสิไอ คันคอ
แต่แซ่บ แซ่บ
มาเด้อไผบ่ทันกินข้าวแลง แซ่บๆนำกันพี่น้อง ลาบดิบอ่ะเขาเอาใส่เลือดลาบปรุงใส่เลือดใส่หยังแล้วก็เอามาคั่ว
คั่วให้สุกเนาะ
บ่ต้องห่วงเรื่องสารพิษผักเขาปลูกเอง สะเดอมาเลย ว่าบักตุ่มแขกมาตุ่มซาอุ
ถ้าไม่มีพริกก็ไม่อร่อย
แม่น ชาพู
อร่อยชอบมาก
มันสิฝาดๆขมๆจักหน่อย
แล้วมัน กลิ่นแบบฉุนๆหอมๆขึ้นจมูก
แม่น
อร่อยค่ะ
ปลูกง่ายครับเนี่ย
สะเดามาเลย
นี่
อร่อยมาก
ผักติ้ว มันออกเปรี้ยวๆจักหน่อย
มะระเนาะยอดมะระเรากินดิบอ่ะจะไม่ค่อยขมเท่า
แม่น
กินสุก ไม่ใช่ทำต้มหรือลวกอะไรเงี้ย มะระดิบนะคะอร่อย
ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ที่ติดตามตอนนี้ก็400กว่าคนแล้วเหลือสิหาคันครบ500สิซอยจุเลย ยอดผักมะระ กินกับป่นแล้วก็ใส่อ่อมเขียดจะหน้าใส่อ่อมต่างๆก็แซ่บ มันสิดับกลิ่น เปรี้ยวๆขมๆอำลำจังหน่อย
ผักติ้ว
ผักติ้วซื้อมาปลูกอ่ะ
ไม่ได้เก็บไอ้นั้นมาสิ เนี่ยแต่ว่าเขามีอยู่ในนี้แล้ว
ผักแพรว อันนี้ ถ้าเป็นเมนูเนี่ย มันจะเป็น
ขาดไม่ได้
อาหารของคนเหนือเขา คนเหนือเนี่ย
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
เขาจะต้องมีผักแพรวครับ
ผักแพร
เขาจะหั่นผักแพรวใส่
อร่อย หอมขึ้นจมูกเหมือนกันเลยเหมือนสะเดามาเลย
ครับ แมน โยโย่คลองน้ำไหลของผมโยนี่มันจะเป็น คนเหนือหลาย ตามประวัติ เป็นคนเหนือมาจากลำปางเนาะที่เขามาเฮ็ดใหม่แต่ก่อน
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนมันเป็น
เหนือลำปาง
สัมปทานเฮ็ดใหม่ แม่ทะเนาะ
นะคะ เชียงรายก็มีบางส่วนค่ะ
ภาคอีสานนี่สิมาเพิ่งมาที่หลัง ภาคอีสานที่มันอยู่รอบนอก
นะอร่อยหวานไอ้
มากินกับตำบักหุ่งกับป่นปลาสุดยอดเลย
นะ อร่อยมาก
แกงสายบัวเนาะ
ค่ะ ถ้ากินดิบเนี่ยอร่อยกว่าถ้ากินกับลาบพวกเนี้ย
แล้วสมัยอยู่กาฬสินธุ์เนี่ย เขาเทศเนี่ย
อันเนี้ยค่ะ สุกก็อร่อยต้มอ่ะถ้าต้มกินกับน้ำพริกเนาะน้ำพริกกะปิ
ครับ ครับ อร่อยเนี่ยเขาทำอร่อย
ใช่ อื
โทษเนี่ยอาจารย์พิมพ์โทษให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ม
เลยมาเที่ยว ห้องร้านกะบ่ต้องย่านว่าสิบ่มีหม่องพักหม่องพักก็หลาย ร้านอาหารก็หลายครับ หม่องอยู่หม่องกินหม่องเช่าบ่อึดดอก ปั๊มปตท.ก็มี เดี๋ยวสิลองกัดพริกมึงจักหน่วยเด้อ กัดพริกแล้วมีปฏิกิริยาบ่
หมดละเม็ดหนึ่ง อร่อย
สุดยอดพริก
สะเดามาเลยอร่อยสุดละ ก็เออเนี่ยใส่บัวค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นห่วงบ้าน พี่น้อง
น้ำท่วม
ไอ้ผู้หลายคนก็น้ำท่วมเนาะ
อืมบ้านแม่ก็ท่วม
มาดูแลสุขภาพเด้อ ให้ตลอดรอดฟัง น้ำท่วมก็ให้ลดไวๆ เขามันสิจังพอได้ฟื้นเนี่ยหมู่เฮ็ดนา ไปตวนเพิ่น เดี๋ยวนี้
วันจันทร์ก็บุญละบุญออกพรรษาใช่ไหม
เทศมหาชาติเนาะ
หลาย อืมใช่ หลายที่มีตักบาตรเทโวปะ อืม บุญศาสตร์แล้วก็เหมือนมั้ง
ผักหลาย บ่ต้องห่วงดอกอยู่บ้านเฮา เบิดผักกินผักกระถือ
ใช่
อยากไปนั่งกินด้วย ริมสาแต่ว่าหญ้ามันหลายเดี๋ยวให้ มันแรงๆกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเอาจัดบรรยากาศแบบไปนั่งกินชิวๆอยู่ริมสาเนาะ สาเฮาอ่ะ
หรือไปปิกนิกปิกนิกวิวสวยๆตรงนู้นด้วย ตรงเขาเรียกอะไรนะคะโคกหนองนา เอ๊ะหนูเอาช้อนพี่มาตักพะแนง เอาปะ ลืม เอาช้อนใหม่ไหมคะ
เอาคนนี้บ่
นี่พะแนงค่ะ เป็นหมู อืมพี่ว่าอะไรนะ
ข้าวเหนียว
อืมยังไม่หมดหรอกค่ะ
อ่ะ
กินเพราะอยากเฉย
แล้วถ้าครบ500นะเดี๋ยวเอาอาจารย์พิมพ์ออกกล้องนางคูกันนะ <laughs> นางคูกันมากิน ช่องเฮาก็สิมีรายการ พากินพาเที่ยว เฮ็ดอาหารพาไปเที่ยวไปกินหันกินนี่ พาไปรีวิวตามร้านต่างๆรีวิวร้านอาหารคาเฟ่ร้านกาแฟ แหล่งท่องเที่ยว รีสอร์ท แล้วร้านค้าไหนแบบว่า ผู้ใดมีร้านกาแฟเด็ดๆมีร้านอาหารดีๆอยากแนะนำ ก็แนะนำเข้ามาสิไปรีวิวให้ เสียงฟ้าฮ้อง เป็นมันจะได้เป็นทางเลือกของพี่น้องเนาะ
ๆอืม
เสียงฟ้าฮ้องเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติ บ่ได้เปิดเน็ตดอกปิดแล้ว เนี่ย ว่าลาบหมูอ่ะ หมูบ่ค่อยถนัดกินดิบเท่าไหร่ เอาเนื้อพอได้อยู่ ก็เลยเอาแบบสุก พาพี่น้องกิน ข้าวแลงครับ ช่วงนี้งานหลาย ก็จะไปตัดผมก็บ่มีเวลา ให้เฮากินสุกมันก็สนิทใจดีเนาะ
อร่อยเขายี่นี่เยอะ
<laughs>
แดงหวาน
อาจารย์พิมพ์เฮ็ดเขากับข้าวเก่ง เดี๋ยวว่างๆก่อนมือเพิ่นดีก่อนเพิ่นไปผ่าตัดมา
อิ่มละ นะ
เมื่อกี้ก็ว่าเรื่อง พายุเข้าน้ำท่วมหลายจังหวัดเนาะ
อือฮึ
ว่า ให้ทุกคนรอดปลอดภัย ให้ลางคนก็ เห็นคลิปพากันไปหาปลาก็ดีใจนำผู้ใดปลาหลายๆมันก็จะได้ผ่อนคลายความทุกข์ความเศร้าของคนเนาะ ไปหาปลาขายไป ช่วงนี้คนกำลัง มีเทรนด์แบบ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายก็หาปลากัน เฮาคั่วมันสิหวานเนอะ มันหวานเลือดเขาเอาเลือดใส่เลือดดิบอ่ะ คล้ายๆลู่นะอาจารย์พิมพ์เนาะ
ค่ะ
คล้ายๆลู่
แต่รูน้ำมันจะเยอะกว่าน้ำของเลือดอะเนาะ อันนี้อร่อยกว่า
เลือดไม่เข้มข้นเป็นรูอ่ะ
ใช่ ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างลูกกับ ลาบคั่วลาบคั่วอร่อยกว่า ลูก
ลูกเขาสิใส่กับกระเทียมดอง
อือฮึมันจะออกหวานๆแบบกระเทียมดอง
เฮาบ่กินหวานอันนู้นเพิ่นกินหวานเพิ่นก็มักอยู่เห็นบ่
ค่ะ
ผมกินข้าวเหนียวขาดบ่ได้หรอก
ขาดอะไรไม่ได้
ข้าวเหนียว
<laughs>
แซ่บบ่แซ่บมาเบิ่งเอาเพิ่น
เอ้ยคนกินข้าวเจ้าก็ถ้ากินข้าวเหนียวบ่อยๆก็จะเป็นลม <laughs> ต้องมีข้าวเจ้าว่าง เพราะว่าข้าวเหนียวจะเหมือนขนม
เมื่อกี้พูดค้างไว้ตอนนั้น เรื่องว่าสิไปรีวิวร้านนั้นร้านนี้ครับมันจะได้เป็นทางเลือก ของผู้ที่ FC กำลังเบิ่งอยู่หามาเที่ยวคลองลานคลองน้ำไหลว่าหม้องใดมันแซ่บ นะหม้องใดแซ่บๆก็พาไปเที่ยวไปกิน เป็นทางเลือก แล้วก็ช่วงเกษตร เนาะเกษตรอินทรีย์ เฮาก็ได้เฮ็ดที่เฮามีเฮาเฮ็ดอยู่ธรรมชาติเฮาน่ะ แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้ลงสวนเพราะว่าฝนมันตก หญ้ามันรก เผ็ดกินพริกไปจักเม็ดล่ะ
สอง
อาจารย์พิมพ์เพิ่นเว้าอีสานบ่เป็นเด้ อ่ะเอาละ พิมพ์แล้วพี่น้องมันมีก็เหลือ ก็บ่ถิ่มได้ไว้กินมื้ออื่น พิมพ์แล้ว
เผ็ดมากเลยครับ
ให้แป๊บนึงอาจารย์พิมพ์ แล้วโค้ดให้นะ
โอเค
อ่ะพี่น้องกะเนี่ยอาหารเนี่ยเห็นบ่ กะขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกคนเด้อ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อันนี้ก็เฮ็ดไว้เอาว่าเฮ็ดคลิปไว้เบิ่งยามแก่ยามเฒ่าว่าเฮาเฮ็ดหยังแหน่เป็นกิจกรรม ในชีวิตประจำวันของเฮาล่ะก็บ่ได้นอกเหนือจากที่เฮา ชีวิตประจำวันเฮาเป็นอยู่บ่ให้สร้างภาระให้เจ้าของนะครับก็ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยร่ำรวยทุกคนสุขภาพแข็งแรงถูกหวยทุกคนก็เอาไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง อธิภัทร นนทะภาแล้วก็ช่องพิมรดา365เพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยสวัสดีครับฟังเพลงยาวๆ ยาวยาวยาว ปิดเลยอาจารย์พิมพ์ นู่น